ณริมแม่น้ำสายหนึ่ง ในภาคกลางของไทย มีต้นตะเคียนทองสูงใหญ่ ยืนต้นตระหง่านอยู่ในความเงียบสงบของป่า ต้นไม้ต้นนี้ถูกเล่าขานว่า มีวิญญาณหญิงสาวสถิตอยู่ ผู้คนเรียกนางว่า เจ้าแม่ตะเคียนทอง ชาวบ้านบอกว่าท่านเคยเป็นหญิงสาวผู้เลอโฉม ในสมัยอยุธยา ผู้ที่จมน้ำตายใกล้ต้นตะเคียน หลังผิดหวังจากความรัก ดวงวิญญาณของนางไม่ไปเกิด แต่กลับผูกพันกับต้นไม้นั้น ชาวบ้านที่พยายามจะตัดต้นตะเคียน ต่างล้มป่วย หรือประสบฝันร้าย บางคนเห็นหญิงสาวในชุดไทยสีทอง ผมยาวดำ ร้องไห้ใต้ต้นไม้ ผู้คนเริ่มเคารพบูชา และสร้างศาลเจ้าเล็กๆขึ้นใต้ต้นตะเคียน ผู้คนเริ่มมากราบไหว้ขอพร ขอความรัก โชคลาภ หลายคนฝันเห็นตัวเลข บางคนถูกรางวัลใหญ่จริง ศรัทธาเริ่มแพร่หลาย มีงานบวงสรวงถวายรำทุกปี แต่มีบางคนลบหลู่ศาล คืนเดียวกันนั้น เขาประสบอุบัติเหตุปริศนา ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างศาลใหม่ที่ใหญ่โตและงดงามกว่าเดิม หญิงชราผู้หนึ่งเคยกล่าวว่า ท่านแม่ให้จริง แต่ขอแต่อย่าลบหลู่ อย่าหลอกขอแล้วไม่กลับมาแก้บน เด็กสาวคนหนึ่งเล่าว่าฝันเห็นเจ้าแม่ในคืนพระจันทร์เต็มดวง หญิงสาวในชุดไทยสีทอง ยืนยิ้มกลางหมอกป่า เจ้าแม่พูดว่า ข้าให้ต้องการให้ใครกลัว เพียงอย่าทรยศ วิญญาณเฝ้ามองทุกคืนไม่เคยจากไป แม้จะมีคนพยายามตัดต้นไม้อีกครั้ง เครื่องยนต์กลับดับ ฟ้าร้องดังคำราม ชายผู้นั้นวิ่งหนีสุดชีวิต ก่อนจะกลับมาไหว้ขอขมาในรุ่งเช้า ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่มีเมตตา คุ้มครองผู้ศรัทธา ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่มีจิตจริงใจ เด็กๆในหมู่บ้านจึงถูกสอนให้เคารพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ส่งเสียงดัง และไหว้ทุกครั้งที่เดินผ่าน ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำ ผู้คนจะนำผ้าแพรสามสี ดอกไม้ธูปเทียน มาบูชาอย่างสม่ำเสมอ เพราะเชื่อว่าถ้าใครศรัทธาเจ้าแม่ไม่เคยทอดทิ้ง แม้เวลาผ่านไป ต้นตะเคียนทองก็ยังยืนต้นอย่างสง่างาม พร้อมวิญญาณเจ้าแม่ ผู้เฝ้ารอคำสัตย์จากมนุษย์อย่างเงียบงัน